อรุณสวัสดิ์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเช้านี้กินข้าวกันหรือยังคะเพื่อนๆบางคนกำลังจะไปทำงานคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยรถติดไหมคะ ถ้ารถติดคุณเครียดนะคะ คุณฟังคลิปของนุ่นก็ได้นะเผื่อคุณจะทำให้คุณผ่อนคลาย หรือคุณรู้สึกว่าโอ๊ยฟังคลิปของนุ่นแล้วเครียดมากไปขึ้นไปอีกนะคะ นุ่นก็ขออภัยด้วยนะคะเช้านี้นะคะเรามาอัปเดตนะคะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณตอนเช้าๆนะคะเผื่อคุณจะมีพลังงานบวกในการไปทำงาน แต่ถ้ามันจะเป็นพลังดราม่านุ่นก็ขอให้คุณไม่ต้องรับไปนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครสนใจการข้อความนะคะ แอดไลน์มาสอบถามหรือว่าแอดไลน์มาสั่งจองได้นะคะ300 บาท32ข้อความนะคะ หมดเขตวันที่31นี้แล้วนะ เธอรักคนอื่นหรือเปล่า แอบชอบ เธอมากเข้าใจไหม เราเป็นแฟนกันนะ ดีใจด้วยนะคะ ดีกันนะ เมื่อคืนกดกันเหรอคะ เดี๋ยวเรามาขยายกันนะ เธอรักคนอื่นหรือเปล่านะคะ ขยายด้วยเด็กเหรียญนะคะ แอบชอบขยายด้วย3ดาบ รักเธอมากเข้าใจไหมขยายด้วย คิงไม้นะคะ แฟนกันนะขยายด้วยเด็กถ้วยนะคะ ดีกันนะขยายด้วยอัศวินไม้คุณอาจจะดีลกับคนธาตุไฟธาตุน้ำหรือธาตุลมธาตุดินนะคะ มาหมดทุกธาตุเลย หรืออาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะ เดี๋ยวโน่นจะมาอ่านพลังงานของเขานะคะ เริ่มเลยนะ เธอรักคนอื่นหรือเปล่าทำไมเธอดูนิ่งๆหรือเธอดูไม่ได้มีความรู้สึกตอบฉันมาเลย รู้ไหมว่าฉันแอบชอบอะและฉันก็กลัวว่าฉันจะผิดหวัง ฉันน่ะรักเธอมากเข้าใจไหมแต่ว่าฉันก็ไม่กล้าที่จะดำเนินความสัมพันธ์หรือพยายาม มากกว่านี้เพราะว่าฉันกลัว แต่ถ้าเป็นไปได้ฉันพูดว่าเราเป็นแฟนกันนะ ฉันก็หวังว่าเธอจะตอบตกลง ฉันน่ะขี้อายนะ ฉันเป็นคนขี้อายการที่ฉันจะพูดอะไรแบบนี้มันต้องสุดๆจริงๆแล้วมันมาจากหัวใจฉันจริงๆอ่ะ หรือถ้าก่อนหน้านี้ฉันทำให้เธอรู้สึกไม่ดี หรือทำให้เธอโกรธทำให้เธองอนเราดีกันนะ แล้วมาเริ่มกันใหม่ ฉันจะ พยายามทำความรักให้ดีขึ้น พยายามเป็นแฟนที่น่ารักของเธอ แม้บางครั้งฉันจะรู้ว่าฉันน่ะเป็นเด็ก หรือฉันอาจจะดูอายุน้อยกว่าเธออะแต่จริงๆแล้วอะฉันน่ะเป็นแฟนที่ดีได้นะ ขอแค่เธอบอกฉันว่าเธอไม่ได้มีใคร เธอชอบฉันเหมือนกัน ให้ฉันน่ะสบายใจว่าฉันไม่ได้ไปแย่งใครมา หรือว่าฉันไม่ได้จีบคนมีเจ้าของอยู่อะ ฉันอาจจะดูแลเธออย่างดี ถึงฉันจะเป็นคนขี้อายแต่ไม่ได้แปลว่าคนขี้อายจะไม่มีหัวใจนะ คนคนนี้ก็มีหัวใจแล้วพร้อมจะเอาหัวใจเนี่ยมอบให้เธออยู่ที่ว่าเธอจะรับหรือไม่รับอะเพราะว่าฉันอะ ก็รักเธอมาก รักเธอมากเธออาจจะไม่เข้าใจหรือเธออาจจะไม่เคยรู้อะ แต่มันเต็มที่มันเต็มอัดอั้นอยู่ในหัวใจฉันอะมันเต็มไปหมดแล้ว ฉันถึงคิดว่าฉันควรจะแสดงออกฉันถึงคิดว่าฉันควรจะพูดหรือบอกให้เธอได้รับรู้อะ เพื่อที่ให้ความรักความสัมพันธ์เราได้ดำเนินไปสักทีเพราะว่ามันหยุดนิ่งหรือมันเป็นเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันมาสักพักนึงแล้วอะบางครั้งฉันก็รู้นะว่าฉันเผลอทำให้เธอเสียใจในความที่ฉันไม่พูดสักที ตอนนี้ฉันพูดแล้วนะ เธอล่ะพร้อมที่จะเป็นแฟนกับฉันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วอะ บอกฉันด้วยนะ ว่าโอเค ว่าเราเป็นแฟนกัน ฉัน จะได้ดูแลเธอเหมือนที่แฟนคนอื่นเขาดูแลกัน โอเคไหม นี่คือข้อความตอนเช้านะคะค่อนข้างจะฟินค่ะดีมากเลย นุ่นก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามนุ่นรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ